สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Red Dead Redemption 2 part ที่ 7 แล้วนะครับ วันนี้เราจะทำภารกิจของใครวะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ เอาเป็นว่าเราจะกลับไปที่แคมป์กันก่อนแล้วกันนะครับ ไป กลับแคมป์กลางดึก อยากรู้ว่าเกมนี้มันอันตรายไหม กลางดึกมีโจรดักปล้นอะไรอย่างงี้ไหมนะครับ ผมว่าไม่ต้องกลัวโจรหรอก เรานี่แหละโจร เอ้ย ใคร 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 ผู้หญิง เฮ้ย เฮ้ย หยุด ปล่อยผู้หญิงไป เอ้า เฮียยิงกูมึง อู้ เอา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เชี่ย ปืนลั่นยิงโดนผู้หญิง ไม่ โอ้ย อะไรวะ ไอ้ห่า ปืนลั่นโดนผู้หญิง ไม่เจ๊ง อะไรวะ ปืนลั่นโดนผู้หญิงได้ไงเนี่ย โอ้เฮ้ย หมาไม่ตาย <coughs> หมาไม่ตายวะ อู้ อู้ ไอ้เชี่ย โอ้ย รอดอยู่ รอดอยู่ หรือเปล่า โอ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อ้าว อ้าว ไอ้เชี่ย ผู้หญิงไม่ตายแต่มันหนี ไอ้เชี่ย ผู้หญิงไม่ตายวะ โอเค เอาเราไปไหนแล้ววะ เอาหายไปแล้วครับ โอเค ผู้หญิงไม่ตายแต่มันกลัวเราแทน โอ้ยิงผิดโดนผู้หญิง เซ็งเลย มันจะไปแจ้งความไหมวะเนี่ย